ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้สวัสดีตอนเช้าๆกัน ลุงมีคำถามจากเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าทำไมต้องปลูกกำยานปลูกกำยานทำไม เรามาดูกันว่า สิบ เหตุผล ทำไมต้องปลูกกำยานกันนะครับ สิบ เหตุผลทำไมต้องปลูก Frankincense สิบ เหตุผลทำไมต้องปลูก Boswellia ที่มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ สายพันธุ์นะครับ เรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อกัน เพราะว่า หลายๆหลายๆอย่างที่เราตั้งคำถามกัน มันก็มีคำตอบอยู่ในนั้น แล้วมันก็มีคำตอบสำหรับลุงด้วย แต่ลุงก็อยากจะเล่าว่า เอ๊ะทำไมลุงต้องปลูกกำยาน เพราะว่าเนี่ยลุงไปหาเหตุผลมา สิบ ข้อให้ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือต้นไม้ที่ปลูกอ่ะ มันมีมูลค่าสูง ทั้งน้ำยาง นะ ทั้งน้ำยาง ทั้งใบ ทั้งเรซิน สำหรับที่สูงสูงสุดๆเลยก็คือเรื่องเรื่องเรื่องของกลิ่นนะครับ ที่ทำนำนำยางไปทำกลิ่น อย่างเช่น Boswellia dioscorealis หรือ Boswellia sacra หรือ Boswellia ตัวอื่นๆ ซึ่งเป็นพวกคาตาลีไออะไรพวกนี้ เปลือกมันก็ใช้ได้ เปลือกมันก็เอาไปทำธูปนะครับ ธูปซึ่งมีกลิ่นหอมอโรมาที่มีกลิ่นราคาแพง กลิ่นชั้นสูงนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอมระเหยเนี่ย ก็อยู่ในหนึ่งของต้นไม้ที่มีมูลค่าสูง ยางน้ำมันหอมระเหย ใบใบก็ใช้ทำชาได้นะครับ อ่าต่อมาก็คือข้อที่สองเนี่ย ตลาดสุขภาพเนี่ยมีความต้องการมากนะฮะเรื่องกลิ่นนะตลาดสุขภาพมีความมีความต้องการมากอ่ะบำบัด หรือไม่ก็เป็นเทรนด์ natural wellness นะครับ natural wellness เนี่ยมันมีกันมาทั่วโลกเพราะคนเครียดคนมีปัญหากัน แล้วทุกคนก็เข้าสู่กระบวนการบำบัด retreat นะครับ อ่าแล้วก็พวก aroma therapy พวก spiritual spiritual ก็คือพวกจิตวิญญาณนะก่อนพวกจิตวิญญาณนะพูดพูดพูดไอ้นั่นนั่นก็คือพวกจิตวิญญาณ ลักษณะก็คือ เขาต้องการทำสมาธิ เขาต้องการโยคะ เขาต้องการนั่งสมาธิหรือหรือปฏิบัติธรรมหรืออะไรพวกนี้นะ เกี่ยวกับในแต่ละศาสนานะ มันก็ต้องใช้พวกนี้ เช่นบางครั้งก็คือจุดในงานพิธีกรรมต่างๆมันเป็นมันเป็นกลิ่นที่ใช้ในพิธีกรรม แล้วมันเป็นกลิ่นบำบัดนะครับ อีกพวกก็คือ skincare skincare ก็คือพวกผิวหนังบำรุงผิว ดูแลผิว ดูแลร่างกาย ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอ aging ในบ้านเราหรือแม้แต่ในทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับ ความแก่นะครับให้ความให้ความสำคัญกับความแก่คือลดอาการแก่ลดอาการ อายุร่างกายไปก่อนวัยร่างกายไปก่อนอายุอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่า นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ herbal medicine herbal medicine เป็นแบบว่าเป็นยาเป็นยาสมุนไพรนะพูดง่ายๆก็คือเป็นยาสมุนไพรเป็น skin care เป็นอ่า spiritual นี่ก็คือสามอย่างนี้เป็นองค์รวมที่แบบมีมูลค่าสูงมากในตลาดโลก อ่าทำให้กำยานเนี่ย พุ่งกระฉูดขึ้นไปในระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาบวกกับ บวกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกก็คือ climate change แล้วก็ไม่ก็พวก สงครามการเมืองหรืออะไรต่างๆใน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 ภูมิภาคที่เขาปลูกกำยานกัน แล้วทำให้กำยานเนี่ยถูกแย่งชิง แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์สูงนะครับ ซึ่งความเหมาะสมในประเทศไทยมันก็เลยได้เปรียบตัวนี้แล้วก็ การเจริญเติบโตที่เร็วและดีในในในบ้านเราซึ่งมันเหมาะกว่าทะเลทรายนะครับ เนี่ยมันก็เลยเชื่อมโยงมาที่ข้อที่สามเนี่ย ข้อที่สามก็คือกำยานเนี่ยมันทนแล้ง ด้วยด้วยภูมิอากาศและภูมิประเทศของเขาทนแล้งแล้วก็อยู่ได้นาน แล้วก็ยืนต้นอยู่ได้นานโดยการทิ้งใบแล้วก็ยืนนิ่งๆได้อะไรอย่างเงี้ยไม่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 โตไม่ไปไหน นะนี่คือข้อดีข้อดีของเขาแต่เขาจะไม่ตาย พอเขาได้รับฝนเขาก็จะแตกใบมาใหม่ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่เหมาะสมมากไม่ว่าจะดินฟ้าอากาศหรือสภาพแวดล้อม นะฮะแล้วก็คนไทยมีความเชี่ยวชาญในการดูแลต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้ดีบางครั้งอาจจะดีเกินไปจนทำให้ต้นไม้เนี่ย <laughs> ตายไปก็มีนะบางครั้งอ่ะคือเราเอาใจไปเล่นไปเล่นกับไอ้ไอ้เขาเกินไป ก็ก็คือเหมือนกับว่าเรา ใส่ใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเยอะเกินไปแล้วก็นั่นนะ แล้วมันมันสามารถสร้างสร้างรายได้ให้ให้เราหลายทางนะครับ ด้วยไม่ไม่ว่าจะเป็นการสกัดน้ำมันหอมระเหยโดยการมีเครื่องเอง เพิ่มมูลค่าทางการตลาดหรือแม้แต่ นำมาแปรรูปอะไรต่างๆมันเริ่มต้นสร้างมูลค่าได้ตั้งแต่การเริ่มต้นปลูกเลยนะครับเพราะว่า <coughs> ตั้งแต่แรกๆก็คือใบนะเก็บใบมาทำชา นะฮะโดยการไม่ไม่ไม่เบียดเบียนต้นนะฮะมันต้นสามารถเจริญเติบโตได้อีก ใบแล้วก็ยางหรือไม่ก็ดอก หรือถ้าเกิดว่าต้นไม้ที่มันเกิดเมล็ดแล้วอ่ะ นะ มันมันเกิดเมล็ดแล้ว เราสามารถเก็บเมล็ดนั้นไปเพาะต่อหรือไปขายต้นไปเพาะแล้วก็ให้มันงอกแล้วขายต้นต่อได้อีก นะครับ อันนี้ก็คือก็คือจุดเริ่มต้นสร้างรายได้ สามารถที่จะทำสมุนไพรเล็กๆทำแชมพูทำสบู่จากการสกัดจากการนำใบมา ทำเป็นเครื่องหอมหรือไม่ก็กิ่งไหนที่มันหักหรือมันมีปัญหา ก็นำมาบดทำเป็นธูปต่อไปอีกได้นี่คือนี่คือเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ ที่ลุงกำลังสร้างก็คือสองร้อยตารางวาอย่างที่เห็นลุงกำลังจะออกแบบตัวนี้ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับก็คือบนพื้นที่สองร้อยตารางวาเริ่มจากการทำชาเริ่มจากทำธูปหอม เริ่มจากจากการทำสกินแคร์หรือสบู่ที่มันสามารถที่จะเก็บใบเล็กๆน้อยๆเอามาแล้วก็มาสกัดเพราะว่าลุงก็มีเครื่องสกัดเล็กๆเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนมากแล้วลุงจะไม่คิดไปถึงสิ่งสิ่งนี้แต่ว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้ในอนาคตอีกก็คือ tourist นะครับ medical tourist แล้วก็ retreatment tourist นะครับก็คือ Wellness Tourist อีกตัวหนึ่งก็คือ การเข้ามาการเชิญชวนแล้วก็ชี้ชวนทุกคนเข้ามาสู่สู่แปลงที่เราปลูกแล้วก็บำบัด ในในในสำหรับคนที่สนใจเรื่องเรื่องเรื่อง healthy นะครับเรื่องนี้ก็เราสามารถสร้างเป็นสวนแล้วก็เชิญคนท่องเที่ยวได้แต่ว่าโอกาสมันก็จะมีแต่ว่าลุงลุงไม่ไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เพราะว่าอ่า การบริหารจัดการและ management มันทำคนเดียวก็เลยไม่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 อยากจะทำนะครับ แต่โอกาสมันทำได้สูง สำหรับใครที่ทำกับครอบครัวหรือทำกิจการเล็กๆในบ้านของตัวเองสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือมีสบู่มีอโรมาเทอราพีมีอะไรก็แล้วแต่มัน blending ร่วมกันกับสมุนไพรไทยได้สบายๆเลยนะครับอันนี้คือคือคือเรื่องของการสร้างมูลค่าและสร้างรายได้จากมัน นอกเหนือจากการปลูกธรรมดานะครับต่อมาก็คือข้อที่ห้าเนี่ย มันเป็นไม้ที่อายุยืนมากคือปลูกครั้งเดียว ได้ทั้งชาติเลยจนลูกบวชอะพูดง่ายๆนะ คือไม้พวกนี้เนี่ย มันก็เหมือนไม้ยืนต้นทั่วๆไป ไม้ยืนต้นไม้สักไม้อะไรพวกนี้แต่ว่า ข้อได้เปรียบก็คือเราสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บเกี่ยวมูลค่ามันเก็บเกี่ยวทุกๆอย่างจากลำต้นและใบของมันได้เลยในขณะที่มันกำลังเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องรอฤดูกาลด้วยนะครับ เหมือนกับว่ามะม่วงเนี่ยเราก็ต้องรอฤดูกาลเพื่อมันออกลูกเพื่อเก็บไปขายที่จริงแล้วตัวนี้ใหม่ เอาฤดูกาลนี้ใบมันได้ฤดูกาลนี้ยางมันได้ฤดูกาลนี้ตัดแต่งกิ่งเราก็จับเอากิ่งมันมาเพื่อที่จะเอาไปทำแห้งแล้วก็ทำเป็น ทำเป็นธูปอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ทำเป็นไม้ฟืนที่จะใช้จุดในการนำควันเป็นควันกลิ่นออกมาสร้างสร้างบรรยากาศในการทำสมาธิหรือ เข้าสู่เข้าสู่วิธีการอะไรก็แล้วแต่ในในในขั้นตอนของศาสนาหรือความเชื่อต่างๆนะครับ ลักษณะของต้นไม้เนี่ย มันเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะข้อที่หกนะ ข้อที่หกมันเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้น มันมันมันจะจรรโลงใจเรามันจะสร้างความเชื่อแล้วก็ trust ของเราได้ อย่างเคยมีลูกค้าที่เมืองจีนสั่งลูกค้าสั่งสั่งลูกลุงไปนะ เขาบอกว่าที่เมืองจีนมันเจริญเติบโตได้ไม่ดีเพราะว่าอากาศมันหนาวเขาก็จะเอาไปวางไว้ที่บ้านเขาเขาให้ลุงอ่ะเลี้ยงให้มันโต ให้มันโตแล้วก็ให้มันมีความเป็นสวยอ่ะยูนิคกับเป็นบอนไซนะฮะ ตลาดบอนไซนี่ใหญ่มากในในในโลกนี้นะครับตลาดบอนไซ แล้วบอนไซยังไม่พอนะบอนไซสวยยังไม่พอนะบอนไซศักดิ์สิทธิ์บอนไซเชื่อมระหว่างจิตใจบอนไซเชื่อมระหว่างความมั่งคั่งและอ่า และอ่าทรงทรงอำนาจเนี่ยมัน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 เกิดจากต้นไม้หลายๆต้นอย่างเช่นกำยานและมดยอบด้วยเช่นกัน <coughs> ความนิยมของไม้พวกนี้มันมันมันไปได้หลายประเทศที่มีลูกค้าติดต่อก็คือมีทั้ง มันมีทั้งหลายวัฒนธรรมนะครับเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์และโรมันโบราณอียิปต์โบราณโรมันโบราณเนี่ยประเทศจีนเนี่ยที่ลุงกล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยนี่คือชัดเจนมากนะครับแล้วก็อินเดีย อินเดียนี่มาจากบังกลาเทศมาจากอินเดียแล้วก็ โซนโซนชมพูทวีปก็มีหลายแต่แต่ค่อนข้างที่จะทำตลาดยากนิดนึงเพราะเขาพูดเยอะเกินไปเขาพูดไม่ไม่ไม่ตัดสินใจที่จะซื้อ ไม่ไม่ไม่เหมาะนะครับสำหรับคนจิตอ่อนที่จะไปทำการตลาดหรือไปขายของให้กับคนชมพูทวีปแต่ว่าในฝั่งจีนฝั่งฮ่องกงฝั่งสิงคโปร์ อ่าหรือไม่ก็ญี่ปุ่นเนี่ย จะจะง่ายมากในการขายต้นไม้นะครับจะง่ายมาก เขาจะไม่ค่อยอะไรมากเขาถามรายละเอียดเสร็จปุ๊บเขาก็จ่ายตังค์เขาจะไม่ถามรายละเอียดแล้วก็ถามไปเรื่อยๆสามปีแล้วก็ยังไม่ซื้อเหมือนชมพูทวีปนะฮะต้องระวังนะฮะต้องระวังตรงนี้ในฝั่งรัสเซียฝั่งรัสเซียฝั่งอ่าฝั่ง ในฝั่งของรัสเซียฝั่งของอ่า ฝั่งของฝรั่งเศสอันนี้อันนี้ง่ายเลยฝรั่งเศสอเมริกาอันนี้ง่ายเลยฝั่งนี้เขาต้องการมากเพราะว่าประเทศเรามีความประเทศบ้านเรามีความเชี่ยวชาญในการทำนะพอทำเสร็จปุ๊บก็เร็วแล้วก็ขยายขยายต้นได้เร็วแล้วก็ ฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยทำเขาก็เลยต้องมา มาขอขอแบ่งจากเราไป ตลาดใน ข้อที่ข้อที่เจ็ดนะครับตลาดใน ตลาดการตลาดการค้าการขายเนี่ย ตลาดของอเมริกา เยอรมันฝรั่งเศสญี่ปุ่น South Korea หลายหลายคนเห็นคำว่า South Korea ขึ้นมาเอ๊ะ South Korea เกี่ยวอะไรด้วย South Korea คือแหล่งที่ทำเครื่องสำอางและก็ skincare perfume มากที่สุด มากๆแล้วก็มีการพัฒนาในด้านนี้เยอะมากๆในใน ในในในโลกหลายๆคนคงได้เจอไดจังกึมหรืออะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าเขาเขามีวิวัฒนาการและพัฒนาการไม่ว่าจะทางวัฒนธรรมที่ผ่านมาแล้วก็เทคโนโลยีที่ที่ที่อนาคตที่เขาดึงมาแล้วก็ adapt ใช้กับ ใช้กับวงการอุตสาหกรรมกลายเป็นว่าอุตสาหกรรมเครื่องสำอางแล้วก็ body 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 care และ skin care มาจากเกาหลีเยอะมากหลายๆคนและสาวๆหนุ่มๆหลายๆคนคงไม่ปฏิเสธ เรื่องเครื่องสำอางจาก ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับหรือเกาหลีเกาหลีใต้นี่จะเยอะมากนะครับฉะนั้นเขาเป็นผู้นำทางการ ทางการพัฒนาสิ่งนี้ดังนั้น ingredient เนี่ยคือวัตถุดิบเนี่ยจะนำจะถูกนำส่งไปที่ประเทศนี้และจะถูกมองหาจากประเทศนี้เยอะพอสมควร อ่าแล้ว ยู เอส เอ นี้ก็คืออ่าอาจจะครบวงจรก็คืออาจจะเป็นยาด้วย skincare ด้วย หลายๆอย่างต้านไวรัสต้านอะไรด้วยหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะฮะอันนี้คือตลาดแล้วก็โอกาสที่ที่ที่การที่เราปลูกแล้วเราสามารถที่จะมีโอกาสไปถึงสิ่งนั้น การที่เราปลูกแล้วเรานั่งอยู่เฉยๆที่สวนแล้วก็ปลูกแล้วเดินวนไปที่สวนมันไม่สามารถที่จะสร้างโอกาสนั้นได้ฉะนั้นการสร้างโอกาสที่ดีที่สุดก็คือออนไลน์ทำอะไรก็ได้ โพสต์ขึ้นไปทำอะไรก็ได้ show your work ออกไปให้ให้ให้ทุกคนเห็นว่าคุณทำอะไรอยู่ แล้วหลังจากนั้นทุกคนในโลกนี้เห็น แล้วเขาก็จะติดต่อคุณกลับมาแล้วก็ซื้อของ มีคำถามหลายๆคำถามมากว่าเฮ้ยปลูกแล้วไปขายที่ไหนขายยังไงขายยังไง ก็ผมไม่ได้ปลูกแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ที่สวนนะครับ ผมปลูกแล้วผมโพสต์ ผมแชร์เรื่องราว ผมบอกทุกๆคนออกไปนะครับลุงก็เลยลุงก็เลยกลายเป็นกลายเป็น community ของไม้ยางหอม แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ไปโดยปริยายโดย โดยคนเขาก็เชื่ออย่างนั้นกันนะครับ ข้อที่ข้อที่เจ็ดนะครับ ใช้ในเครื่องสำอางอ่ะใช้ในเครื่องสำอางสกินแคร์นะความสำคัญของมันก็คือในข้อที่เจ็ดเนี่ยมันมันมีสารหลาย ๆ ตัวที่มันมันมีงานวิจัย เช่น boswellic acid นะครับ แล้วก็ pentacyclic อ่า pentacyclic triterpenes ตัวนี้สองสารที่สำคัญมากใน Boswellia ในกำยานในยางของเขานะครับ และหลายคนคงเคยกลับไปดูคลิปของลุงแล้วนะครับ ว่ากำยานกับ Boswellia มันต่างกันยังไง Boswellia คือต้นไม้นะครับกำยานคือยางไม้โอเค คราวนี้เนี่ยไอสารพวกนี้มันอยู่เนี่ยมันมีงานวิจัยต่างๆ ไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยในเอเชีย ไม่ว่ามหาวิทยาลัยใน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 แอฟริกาเอง หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยอเมริกาที่ collect data ไว้นะฮะ collect data ไว้แล้วก็ทำวิจัยเรื่องนี้ไว้ก็ post on ไว้ในในโซเชียลหรือแม้แต่เป็นเอกสารที่สามารถที่จะร้องขอแล้วก็มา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 ศึกษาได้นะครับอ่าฉะนั้นหลาย ๆ อย่างถูกถูกคิดค้นและถูกพัฒนามาตั้งแต่ยุคโรมันแล้วก็อียิปต์อ่ะเมื่อก่อนอาจจะแค่ทดลองทดลอง visual ก็คือทดลองแบบสด ๆ แต่แต่หลัง ๆ มาพัฒนาการและเทคโนโลยีมันมา มันก็พัฒนาด้วยด้วยด้วยเครื่องมือ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นมาเพื่อทำงานเป็นงานวิจัย แล้วก็ส่องลงไปดูสารส่องลงไปดู แล้วก็ทดสอบในสัตว์หรือทดสอบในสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น แม้แต่ทดสอบในมนุษย์ ซึ่งอาจจะเผยเผยแพร่หรืออาจจะไม่เผยแพร่ให้เราได้เห็นก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยืนยันแล้วว่า acid boswellic acid แล้วก็สาร pentacyclic triterpenes เนี่ยสองสารสำคัญเนี่ยจาก Boswellia เนี่ยมันมันมันเจ๋งมากนะครับ ข้อที่ เก้า คือ มองลุงเป็นมองลุงเป็นที่ตั้ง มองลุงเป็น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 ความเป็นความอ่าเป็นความ trust เลยไว้เชื่อใจกันเลยนะคราวนี้นะ ลุงอ่ะใช้ชีวิตแบบ collector ก็คือสะสมพันธุ์กำยาน แล้วก็ปลูกแล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็ศึกษาการเจริญเติบโต ศึกษาการเพาะปลูก ศึกษาเรื่องการใช้วัสดุปลูก แล้วก็สภาพอากาศสภาพแวดล้อม ประมาณอ่าเราๆห้าหกปีที่ผ่านมาลุงใช้ชีวิตอยู่กับกำยาน ใช้ชีวิตแบบไม่ slow life สี่ห้าปีที่ผ่านมาไม่ slow life แต่หลังจากนั้นเราตัดสินใจแล้วว่าความมั่นคงและความยั่งยืนมันเกิดขึ้นแน่ ถ้าเราไปอยู่แบบ slow life มันก็จะมีผลพวงมาจากอะไรอ่ะ มันมีมันมีผลพวงมาจากสุขภาพร่างกายและจิตใจของเรา ซึ่งเราเราพยายามที่จะปฏิเสธลุงพยายามที่จะปฏิเสธในการทำงานของของสังคมเป็นลูกจ้างเขาอยู่ในระบบกรอบอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ในเมืองทำไมทำไมลุงไม่อยากอยู่ในเมือง เพราะว่า สภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่ทำให้เราเป็นภูมิแพ้เนี่ย มีอาการกำเริบนะฮะร่างกายไม่แข็งแรงนอนไม่เต็มที่ เราสามารถที่จะไปฟ้องเย็กเซียนได้ง่ายๆเลยถ้าเรายังทนอยู่กับสภาพแบบนั้นต่อไป ฉะนั้น เงินไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญ แต่ปัญหาที่สำคัญคือสุขภาพที่สุขภาพที่ดีของเราสำคัญกว่าเพราะสุขภาพร่างกายและจิตใจของเราดีมันสามารถที่จะไปสร้างฝัน และไปสร้างเงินมาได้ในอนาคตต่อไปถ้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ร่างกายสุขภาพเราไม่ดี เราไม่สามารถที่จะสร้างเงินสร้างอนาคตหรือมีชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตได้นะอันนี้ก็คือฝากไว้ การใช้ชีวิต slow life แบบลุงก็คือการได้อยู่ร่วมกับต้นไม้ เหล่านี้การได้อยู่ร่วมกับต้นไม้เหล่านี้แล้วก็ดูแล นะถึงแม้มันจะมีรกไปบ้างมันจะมีเราก็ใช้เวลาในการเยียวยาดูแลรักษาต้นไม้นะครับ แล้วก็ wellness life แบบลุงนะเราเราบอกว่า wellness life แบบลุงก็คือใช้ชีวิตแบบนี้ใช้ชีวิต slow life ตกผลึกชีวิต นะครับ ต่อมามันก็กลายเป็นว่าเป็น personal brand นะครับข้อที่สิบนี้สุดท้ายเลย หลายๆคนมองว่าเฮ้ยปีติเอิร์ฟ ปีติเอิร์ฟสวนลุงปีติเอ้ยมันเริ่มติดตาติดใจตรึงใจแล้วมันลุงปีติคือใครมันจะเริ่มตั้งคำถามอันนี้คือ personal brand ที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดย โดยกระบวนการที่ ข้อที่สิบนี้บรรจงขยี้ขยี้ในส่วนของความเป็นลุงมากเลย ลุงขายต้นไม้ลุงขายชา ลุงขาย อะไรอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่ออกไปเป็นเป็น body oil เป็นสารสกัดหรือเป็น steaming เป็นให้ความรู้แม้แต่แจกหนังสืออีบุ๊กฟรีนี่คือไลฟ์สไตล์ที่เราอยู่กับธรรมชาติแล้วเรามีความสุขแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ส่งต่อส่งมอบให้กับเพื่อนๆได้ แล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยหลายๆคนก็ถามเข้ามาอยากจะได้ใบกำยานไปทำสบู่เพื่อส่งไป ซาอุดิอาระเบียหรืออาหรับหรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะได้ตรงนั้นอยากจะได้ตัวนี้ลุงก็สามารถที่จะ support สิ่งเหล่านั้นเติมฝันให้ทุกๆคนสนับสนุนฝันให้ทุกๆคนได้อันนี้คือความเป็นลุง นะครับเพราะว่า เราเชื่อมต่อกับธรรมชาติและชีวิตของเราอยู่ร่วมกับสิ่งที่เราเป็นเราเราเรามีความรู้มากพอ ในทุกๆวันที่เราจะต้องเดินมาแล้วก็ดูแลจัดการในสิ่งที่เราเป็นนะครับอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สร้างสุขภาพและร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับสุดท้าย งานขายหรือการตลาดอื่นๆเนี่ยถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสนใจ สงสัยตรงไหนก็สอบถามลุงเข้ามาได้เพราะลุงเชื่อเสมอว่า กำยานเนี่ยที่ลุงดูแลรักษาที่ลุงจัดการเนี่ยที่ลุงปลูกอยู่เนี่ยที่ลุงเอาใจใส่และลุงมีความรู้เนี่ย นะฮะ ไม่ใช่แค่เป็นต้นไม้อย่างเดียวนะ ไม่ใช่เป็นต้นไม้แล้วหายากแล้วมีมูลค่าหรือมีคุณค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นมันคือส่วนส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคือ มันคือสิ่งที่พยุงชีวิตของเรา สิ่งที่พยุงชีวิตของลุง แล้วก็มันลุงก็เชื่อว่ามันสามารถที่จะจรรโลงบันบัน จรรโลงแล้วก็พยุงชีวิตของคนอื่นๆ ไม่ว่าจะทางทาง physical ทาง ทางกิจกรรมต่างๆ หรือทางการเยียวยาจิตใจ เพราะมันคือต้นไม้ที่เปลี่ยนชีวิตนะฮะ มันเป็นต้นไม้ที่เปลี่ยนชีวิต ของคนที่ปลูกและคนที่ดูแล นะฮะ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดและดีที่สุดได้ เพราะทุกส่วนที่ลุงใช้มันสามารถสร้างมูลค่า แล้วก็การอยู่ร่วมกับมันใช้ชีวิตร่วมกับมันในอนาคตต่อไป อย่าลืมนะครับ สุดท้ายลุงก็จะบอกว่า ความสุขที่เรามีในทุกๆวันเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เราชอบ พอแปลแปลสิ่งที่เราชอบแล้วก็ลงมือทำมันก็จะเกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็สื่อสารกับทุกๆคนได้ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็ กด follow ไว้นะครับ กด subscribe ไว้แล้วลุงจะมาเล่าต่อไปอีกว่าคุณค่าของกำยานมีอะไรบ้าง นอกจาก สิบ อย่างที่เรามาที่เราพูดกันแล้วเราจะมาขยายความกันต่อ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ